JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ อาณาจักรแห่งท้องนภา ตอนที่ 55 ข้าจะทำมัน พี่เฟิงเจ้าแน่ใจเหรือว่าไม่ได้ล้อเล่น ดวงตาของเหวินเหรินชู่ชู่เต็มไปด้วยความดุร้ายและใบหน้าของเธอแสดงสีหน้าน่าเกลียด อะไรนะ เย่เซียวถามด้วยความประหลาดใจขณะที่เขาดูไร้เดียงสาและสับสนและดวงตาของเขาดูบริสุทธิ์ เจ้าเหวินเหรินชู่ชู่แทบจะกระอักเลือดออกมา เจ้าไม่เข้าใจเหรอว่าควรมีระยะห่างที่ควรรักษาไว้ระหว่างชายและหญิง ข้าไม่รู้จะอธิบายกับเจ้ายังไงดี ข้าจะ เธออายเกินกว่าจะพูดต่อ ในที่สุดเย่เซียวก็เข้าใจและพูดว่า เออนั่น ทันใดนั้นเขาก็เริ่มรู้สึกเขินอายเช่นกันและไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร ดังนั้นเขาจึงไอและพูดตะกุกตะกัก นั่นข้าเสียใจมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็อาแฮมข้าไม่ได้คิดว่ามันดีพอ ยกโทษให้ข้าด้วยข้าไม่เคยแตะต้องผู้หญิงคนไหนมาทั้งชีวิตเลยอาแฮม ดังนั้นข้าจึงไม่ได้คำนึงถึงเรื่องแบบนี้มากพอ ข้าคิดว่าในเมื่อเจ้ายังเป็นผู้ปลูกฝัง บางทีเจ้าอาจจะไม่สนใจ เย่เซียวรู้สึกละอายใจมากที่เขาพูดพล่ามโดยไม่ต่อเนื่องกัน นี่เป็นครั้งแรกที่เมื่อราชาเซียวเต็มไปด้วยความมั่นใจและเปี่ยมล้นด้วยคารมคมคายเขาก็พบกับความลำบากใจเช่นนี้ เขาไม่สามารถปฏิเสธได้แม้ว่าเขาจะพยายามปฏิเสธมันอย่างเต็มที่แต่มันก็ฟังดูเหมือนเป็นข้อแก้ตัวที่ง่อยๆ ซึ่งเย่เซียวไม่ได้พิจารณาถึงแง่มุมดังกล่าวจริงๆ นอกเหนือจากการแก้ปัญหาแล้วเขาไม่ได้คำนึงถึงสิ่งอื่นใดอีก เมื่อเหวินเหรินชู่ชู่เห็นชายผู้แข็งแกร่งอาจารย์เฟิงเกิดอาการเคอะเขินขึ้นมาทันทีเธอก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะ ผู่เธอคงไม่คิดเลยว่าอาจารย์เฟิงผู้นี้ซึ่งดูเหมือนจะอายุเกิน 30 ปีจะทำตัวเหมือนเด็กจริงๆเมื่อเผชิญกับเรื่องนี้ การดิ้นรนแบบนี้ความลำบากใจที่น่าอึดอัดใจการทำอะไรไม่ถูกอย่างน่าละอายสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เขาจะเสแสร้งได้อย่างแน่นอน ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้จะเน้นไปที่การทำยามากเกินไปและยังไม่มีความสัมพันธ์ใดๆเลยเขาไม่ค่อยคิดมากเกี่ยวกับเรื่องระหว่างชายและหญิงเหวินเหรินชู่ชู่ไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงคิดเช่นนั้น สิ่งที่เขาเพิ่งพูดหมายความว่าเขาไม่ได้พิจารณาเรื่องนั้นจริงๆไม่อย่างนั้นเขาคงไม่อายขนาดนี้ดูเหมือนว่าข้าเป็นคนที่คิดไม่ดี เหวินเหรินชู่ชู่ยังคงตกอยู่ในความคิดของเธอต่อไป เฟิงจื้อหลิงผู้นี้เก่งในการเล่นกลมีหนังหนาฝึกฝนได้ดีเป็นนักสร้างยาชั้นยอดมีความคิดที่ลึกซึ้งและกระดูกที่แข็งแกร่งเขายังรู้มากเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์และมีความรู้เป็นอย่างดีแต่ทำไมบนโลกนี้เขาถึงไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องระหว่างชายและหญิงเลย เหวินเหรินชู่ชู่รู้สึกสับสนและรู้สึกแปลกๆทันใดนั้นเธอก็รู้สึกว่าผู้ชายตรงหน้าเธอเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ดีข้าขอโทษ แต่แม่นางเหวินเหรินเจ้าควรลองดูนะ ท้ายที่สุดแล้วมันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเจ้าและความสำเร็จในอนาคตของเจ้าเมื่อพูดเช่นนี้เย่เซียวก็มองดูใบหน้าของเธอแล้วพูดว่าโปรดอย่ากังวลข้าไม่มีผลประโยชน์ที่ไม่เหมาะสมในตัวเจ้า เย่เซียวตั้งใจจะพูดว่าข้าจะรักษาเจ้าแล้วเจ้าก็ปล่อยข้าไปเรากลายเป็นเพื่อนกันข้าจะไม่คิดมากเกี่ยวกับเจ้าและเจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับข้ามากเกินไป แต่เขาไม่ควรมองหน้าเธอเมื่อเขาพูดแบบนั้น เหวินเหรินชู่ชู่โกรธมากจนเกือบเป็นลม เจ้ามองหน้าข้าแล้วบอกว่าเจ้าไม่สนใจข้าเหรอ จะบอกว่าข้าน่าเกลียดเหรอแล้วข้าไม่มีเสน่ห์สำหรับเจ้าเหรอเหวินเหรินชู่ชู่กัดฟันและลืมรู้สึกเขินอายไปทันทีใบหน้าของเธอเปลี่ยนเป็นสีเขียวจริงๆไม่เย่เซียวตระหนักว่าเขาพูดอะไรผิดไปเขายังคงโบกมือในขณะที่พูดพล่ามอย่างไม่ต่อเนื่องไม่ข้าหมายความว่าเจ้าน่าเกลียดเดี๋ยวก่อนข้าหมายความว่าเจ้าไม่น่าเกลียดขนาดนั้นไม่แม่นางเหวินเหรินโปรดให้ข้าอธิบายด้วยเจ้าก็รู้ว่าข้าหมายถึงอะไรใช่ไหมเจ้าควรรู้ว่าข้าหมายถึงอะไร จากนั้นก็มีซุปผักปรากฏบนใบหน้าของราชาเซียว นี่เป็นเพราะเจ้าหญิงชู่ชู่โกรธมากจนระเบิดและโยนซุปลงบนใบหน้าของเขา ตอกตอกตอก ในขณะที่อาจารย์เฟิงกำลังยุ่งอยู่กับการเช็ดซุปออกจากใบหน้าของเขาและกำลังจะตะโกนออกมาว่าเจ้าเป็นอะไรไปเขาเห็นเพียงภาพด้านหลังของเธอที่น่าดึงดูดใจออกไปด้วยความโกรธ ทุกก้าวของเธอทำให้พื้นดังเอียด เธอคงจะโกรธมากในขณะนั้น พวกเขาดื่มกันอย่างสบายๆและมันเป็นฉากบทกวีแต่จู่ๆมันก็พังทลายลงซุปกำลังหยดลงมาบนใบหน้าของเขาลงบนร่างกายของเขาบนไหล่ของเขาดูเหมือนมีกระดูกปลาผ้าไหมเนื้อดีที่อยู่ข้างหลังเขาตอนนี้เปื้อนไปด้วยซุปขณะที่มันห้อยลงมาอย่างนุ่มนวลราวกับปลาที่ตายแล้ว เย่เซียวนั่งอยู่ที่นั่นอย่างตกตะลึงเป็นเวลานานไม่สามารถพูดอะไรได้ ในที่สุดเขาก็ส่ายหัวและถอนหายใจทำไมเจ้าถึงอารมณ์ไม่ดีขนาดนี้ข้าบอกเจ้าแล้วว่าพวกเราทุกคนเป็นผู้ปลูกฝังข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้าไม่เข้าใจสิ่งนั้นข้ากำลังช่วยเจ้าข้าพยายามทำให้มันชัดเจนแล้วและเจ้าก็ปฏิบัติต่อข้าแบบนี้จริงๆเอ้ยใครก็ตามที่โชคร้ายพอที่จะแต่งงานกับเจ้าในอนาคตจะต้องตาบอด เขาเดินกลับไปที่ห้องเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าโดยไม่พูดอะไรเขาอยากอาบน้ำแต่ไม่มีบริการที่หรูหราขนาดนี้ ผู้ชายที่ดีจะไม่ต่อสู้กับผู้หญิง เย่เซียวคิด ไม่ต้องพูดถึงว่าข้าไม่มีโอกาสชนะเลยจริงๆหลังจากนั้นไม่นานเหวินเหรินชู่ชู่ก็เดินกลับเข้ามาอย่างสบายๆโดยเอามือไพล่หลังเธอยิ้มอย่างอ่อนหวานและพูดว่าพี่เฟิงข้าขอโทษที่ทำให้เจ้าตกใจเมื่อครู่ เย่เซียวถอนหายใจและยกมือขึ้นพูดอย่างจริงใจว่าแน่นอนแม่นางชู่ชู่ถ้าเจ้าไม่ใส่ใจเรื่องสุขภาพของตัวเองหรือถ้าเจ้าไม่ต้องการที่จะมีชีวิตต่ออยู่อีกต่อไปเจ้าควรปฏิบัติต่อข้าเหมือนเชลยอีกครั้งเจ้าก็รู้ว่าข้าดื้อแค่ไหนอย่าคาดหวังให้ข้ารักษาความเจ็บป่วยของเจ้าอีกต่อไปไม่ต้องพูดถึงการเป็นเพื่อนกับเจ้า มันเป็นความผิดของข้าเหวินเหรินชู่ชู่ยิ้มเบาๆพี่เฟิงเจ้าเป็นคนใจกว้างเจ้าคงจะไม่สนใจใช่ไหม เย่เซียวพูดด้วยความโกรธเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าข้าใจกว้างหรือไม่แม้แต่ข้าก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้าเป็นคนใจกว้างหรือเปล่าข้าสนใจไหมแน่นอนข้าสนใจ เหวินเหรินชู่ชู่รู้สึกประหลาดใจ ผู้ชายคนนี้จะใจแคบต่อหน้าผู้หญิงได้ยังไงเขาเป็นผู้ชายแบบไหน แต่หลังจากที่เธอพูดคำประนีประนอมอีก 2-3 คำเย่เซียวก็รู้ว่าเขาไม่สามารถผลักเธอไปไกลเกินไปได้ข้อได้เปรียบที่เขาจะได้รับก็บรรลุไปแล้วเขาไม่สามารถทำให้ผู้หญิงบ้าคนนี้โกรธเคืองได้อีกอย่างแน่นอน หากหญิงสาวผู้ไม่มีการควบคุมคนนี้จะอารมณ์เสียอีกครั้งดูเหมือนว่าเส้นทางเดียวที่รอคอยเขาอยู่ก็คือเส้นทางของนักโทษ เหวินเหรินชู่ชู่อารมณ์เสีย ข้าจะทำอย่างไร ข้าไม่สนใจเกี่ยวกับชีวิตของข้าหากข้าจะตายก็เป็นเช่นนั้นแต่ข้าควรทำอย่างไรเพื่ออาจารย์ที่รักของข้าที่ปฏิบัติต่อข้าเหมือนลูกสาวของเธอเอง โอกาสอยู่ตรงหน้าข้าแล้วข้าต้องรับมันถ้าไม่ข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าผู้ชายคนนี้โกหกหรือไม่ ถ้าข้าทำมันแล้วชื่อเสียงของข้าล่ะ การถูกผู้ชายสัมผัสที่ท้องทั้งร่างกายของเธอจะเริ่มไม่เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ แม้ว่าเธอจะฉลาดและเด็ดขาดแต่เธอก็รู้สึกหมดหนทางและลังเล เจ้ารังเกียจไหมถ้าข้าถามเกี่ยวกับระดับพลังยุทธของเจ้าเย่เซียวพูดก่อน มันไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีหากพวกเขาเงียบไว้ในขณะนี้ ดังนั้นเย่เซียวจึงคิดว่าในเมื่อเขาเป็นผู้ชายเขาควรพูดคุยก่อน เหวินเหรินชู่ชู่ตอบอย่างเรียบง่ายระดับ9ของระดับตี้หยวน อะแฮมเย่เซียวไอและอดไม่ได้ที่จะเหงื่อออก อะไรนะเด็กหญิงตัวเล็กๆคนนี้ได้มาถึงระดับที่9ของระดับตี้หยวนแล้วจริงๆโชคดีที่ข้าไม่ได้ต่อสู้กับเธอไม่เช่นนั้นเธอก็สามารถฆ่าข้าได้ด้วยนิ้วเดียวข้าแค่อยู่ในระดับที่1ของระดับตี้หยวนเท่านั้น เจ้าเป็นอัจฉริยะจริงๆเย่เซียวกล่าวว่าอันที่จริงมันค่อนข้างง่ายหากเจ้าใส่ใจชื่อเสียงของเจ้ามากและหากบุคคลที่เจ้าพยายามช่วยชีวิตไม่สำคัญสำหรับเจ้ามากนักเราก็สามารถรอได้หลายปีโอกาสอื่นอาจเกิดขึ้นในอนาคต เหวินเหรินชู่ชู่ถามว่าเจ้าหมายถึงอะไรโอกาสอะไร เย่เซียวกล่าวว่าเจ้าอยู่ในระดับการฝึกฝนที่สูงอย่างแน่นอนแต่ก็ยังมีระยะทางค่อนข้างไกลก่อนที่เจ้าจะต้องใช้ดอกบัวหมึกฟื้นฟูอย่างน้อยเจ้าก็ต้องการเวลามากกว่านี้ บางทีตอนนั้นเจ้าอาจจะแต่งงานกับใครสักคนไปแล้วก็ได้ถ้าเจ้ามาหาข้าเพื่อรักษากับสามีของเจ้าก็คงไม่เป็นไรถ้าเป็นเช่นนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับข้ามากเกินไปและปัญหาเกี่ยวกับชื่อเสียงของเจ้าจะไม่ร้ายแรงนัก เหวินเหรินชู่ชู่เลิกคิ้วอีกครั้งพร้อมกับเบิกตากว้างเธอโกรธมากและตะโกนว่าเจ้าหมายถึงจะบอกว่าชื่อเสียงของข้าไม่สำคัญเมื่อข้าแต่งงานเหรอเฟิงจือหลิงเจ้าหมายถึงอะไรเจ้ารู้สึกดีที่ทำให้ข้าดูโง่เหรอ ดวงตาของเย่เซียวเบิกกว้างและเขาก็พูดไม่ออก อะไรกันเนี่ยเจ้าต้องการให้ข้าพูดอะไร หากเราทำตอนนี้เจ้าจะต้องสนใจชื่อเสียงอันนองเลือดของเจ้าแต่เจ้ายังต้องการที่จะมีชีวิตอยู่เจ้ายังต้องการปรับปรุง ข้าเสนอวิธีแก้ปัญหาอื่นเพื่อผลประโยชน์ของเจ้าเองแต่เจ้ากลับไม่ยอมรับมันและโกรธเคืองจริงๆหากเจ้าใส่ใจชื่อเสียงของเจ้ามากขนาดนั้นทำไมเจ้าไม่ตายไปกับมันซะละอย่างน้อยข้าก็ไม่ต้องตกอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแม้แต่คำพูดเพียงคำเดียวก็เหมือนกับการต่อสู้ครั้งใหญ่กับศัตรูนับล้าน นี่มันน่ารำคาญมาก ข้าจะทำมันเมื่อเหวินเหรินชู่ชู่พูดเช่นนี้ใบหน้าที่แดงแทบจะลามไปถึงหน้าอกของเธอ เธอตัดสินใจและคิดว่านี่ไม่ใช่รูปลักษณ์ที่แท้จริงของข้าอยู่แล้วและเขาจะไม่มีวันรู้จักใบหน้าที่แท้จริงของข้า นอกจากนี้สถานการณ์กับอาจารย์จะไม่ยอมให้เสียเวลาอีกต่อไป ข้าคือทายาทของเธอข้าจะไม่ใช้โอกาสแม้ว่ามันจะมีเล็กน้อยได้อย่างไรหากข้าต้องเสียใจก็ช่างมันเถอะแม้ว่าข้าจะโดนสุนัขกัดก็ตาม อะไรนะเจ้าเพิ่งบอกว่าเจ้าจะทำมันเหรอเย่เซียวตกใจเมื่อได้ยินคำพูดของเธอ เขาได้ฝึกฝนพลังของเขาสุดขั้วสองประการ ความเย็นและความร้อนและเขาก็เชี่ยวชาญพอที่จะควบคุมมันได้ตามที่เขาต้องการ เขาได้สร้างไฟสีม่วงไว้ก่อนหน้านี้แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องโกหกเลยกระบวนการรักษาเธอคือการใช้พลังปราณอย่างที่แผดเผาเพื่อกระจายพลังปราณเย็นในร่างกายของเธอพลังปราณร้อนนี้ถูกสร้างขึ้นโดยพลังปราณม่วงที่อยู่ทางทิศตะวันออกดังนั้นจึงไม่ผิดที่จะเรียกมันว่าฟ้าอัคคีสีม่วง ชื่ออาจเป็นของปลอมแต่ถึงแม้จะมียาลูกกรไฟชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าไฟสีม่วงมันก็ไม่สามารถเทียบเคียงทักษะการต่อสู้ที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลได้อย่างแน่นอนพลังปราณสีม่วงทางตะวันออก มันเป็นคู่ต่อสู้ที่อยู่คงกระพันของทักษะการต่อสู้อื่นๆดังนั้นเย่เซียวจึงมั่นใจเกี่ยวกับวิธีการรักษาเพียงเท่านั้นวิธีที่เขาจำเป็นต้องใช้มันไม่เป็นที่ยอมรับ อย่างไรก็ตามเขาไม่คิดว่าหลังจากที่หญิงสาวพูดมากเกี่ยวกับชื่อเสียงของเธอพูดว่าไม่หลายครั้งและขว้างซุปใส่หน้าเขาเธอก็จะกลับมาและพูดว่าใช่ได้จริงเหรอ ตอนที่56ถอดเสื้อผ้าของเจ้า ดีข้าจะทำมันเหวินเหรินชู่ชู่กัดฟันของเธอเสียงของเธอสั่นแต่เธอก็ตัดสินใจแล้วเธอเงยหน้าขึ้นและดวงตาที่เย็นชาและดูร้ายของเธอจับจ้องไปที่ใบหน้าของเย่เซียวขณะที่เธอพูด พี่เฟิงถ้าเจ้าพูดความจริงเราจะปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างแน่นอนข้าจะไม่สร้างปัญหาให้เจ้าข้าจะปฏิบัติต่อเจ้าเหมือนบรรพบุรุษ แต่ เธอกัดฟันแต่ถ้าเจ้าโกหกข้าและจงใจเอาเปรียบข้าเฟิงจือหลิงเจ้าควรรู้ว่ามีสถานการณ์ในโลกที่สามารถอธิบายได้ว่าเป็นเพียงการขอความตายเท่านั้น เสียงของเธอดูน่ากลัวและน่ากลัว เย่เซียวรู้สึกไม่พอใจและพูดอย่างเย็นชาเจ้าไม่คิดว่าข้าจะเสี่ยงชีวิตเพื่อสัมผัสท้องของเจ้าใช่ไหมเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร เมื่อพูดเขารีตามองหน้าเธอและบ่นว่าเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นคนสวยระดับโลกจริงๆเจ้ารู้สึกดีกับตัวเองมากแค่ไหน เหวินเหรินชู่ชู่โกรธมากจนหน้าอกของเธอกระเพื่อมขึ้นลงอย่างต่อเนื่องและเธอก็เริ่มกัดฟันโดยไม่รู้ตัวเธอจ้องมองที่เย่เซียวอย่างดุเดือดด้วยดวงตาที่เร่าร้อนด้วยความเกลียดชัง เจ้ากำลังมองหาอะไรเย่เซียวพูดต่อว่าเจ้าต้องการที่จะทำมันหรือไม่ก็แค่บอกมา ทำมันเหวินเหรินชู่ชู่พูดพร้อมกัดฟัน ดังนั้นเจ้าต้องการที่จะได้รับการรักษาแล้วเตรียมตัวให้พร้อมหรือยังเย่เซียวพูดอย่างไม่อดทนบอกคนของเจ้าให้ระวังนอกประตูปิดหน้าต่างทั้งหมดทำให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวเจ้ากำลังรออะไรอยู่ เหวินเหรินชู่ชู่ยืนอยู่ที่นั่นไม่ขยับแม้แต่นิ้วเดียวราวกับว่าเท้าของเธอถูกตอกตะปูกับพื้น เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่รีบไปจัดการเลยดีไหม เย่เซียวถามและรู้สึกแปลกๆกลับมาที่นี่หลังจากเตรียมการเสร็จแล้วมาเริ่มกันอย่างรวดเร็ว ยิ่งเราเริ่มต้นเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งจบลงเร็วเท่านั้น ทำไมเจ้าถึงยังยืนอยู่ที่นี่ เหวินเหรินชู่ชู่กัดฟันและหายใจเข้าลึกๆจากนั้นเธอก็รีบวิ่งออกไปจากห้องทันที สักพักก็มีเสียงเจ้าหน้าที่มาบอกว่าประตูทั้งหมดจะถูกล็อกทันที เส้นทางทั้งหมด 150 เมตรรอบที่พักจะถูกปิดกั้นไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้าใกล้ใครเข้าใกล้จะถูกฆ่าทันที เหวินเหรินชู่ชู่เสร็จสิ้นการเตรียมการและรอสักครู่ก่อนที่เธอจะเดินกลับเข้าไปในห้องโดยก้มศีรษะลงและร่างกายของเธอก็สั่น เสร็จหมดแล้วเหรอเย่เซียวถาม เสร็จแล้วเหวินเหรินชู่ชู่พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ มาเริ่มกันเลยเจ้ากำลังรออะไรอยู่เย่เซียวหรี่ตาแล้วพูดว่าถอดมันออก ร่างกายของเหวินเหรินชู่ชู่สั่นเทาและใบหน้าของเธอก็ซีดเซียวดวงตาของเธอคล้ายกับกวางที่ทำอะไรไม่ถูกขณะมองเย่เซียวทำให้เธอดูอ่อนแอมากยิ่งขึ้น เย่เซียวจัดเตียงและหันหลังกลับเขาเห็นเธอยังคงยืนอยู่ตรงนั้นเขาจึงขมวดคิ้วเจ้าเป็นอะไรไปเจ้าต้องการที่จะหายขาดหรือไม่ถอดเสื้อผ้าออกถ้าเจ้าต้องการเจ้าไม่ต้องกังวลกับการเสียเวลาที่นี่แต่ข้าหายไปนานกว่า1 วันแล้วครอบครัวของข้าต้องเป็นห่วงข้าต้องกลับไปโดยเร็วที่สุด ให้ข้ารักษาเจ้าให้เสร็จเร็วๆเพื่อที่จะได้กลับไปทำไมเจ้าถึงอารมณ์อ่อนไหวขนาดนี้เจ้าดูเหมือนเป็นคนเด็ดขาดมีอะไรผิดปกติกับเจ้า เหวินเหรินชู่ชู่แข็งแกร่งกว่าผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอมากอย่างไรก็ตามเธอรู้สึกเหมือนลูกแกะบูชายัญเต็มไปด้วยความกลัวและทำอะไรไม่ถูก จนถึงตอนนี้ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่บ้านหรือที่นิกายเธอไม่เคยติดต่อกับผู้ชายเลยแม้แต่มือเล็กๆของเธอก็ไม่เคยมีใครแตะต้องเลย เป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดว่าในระหว่างการเดินทางของเธอในอาณาจักรเฉินมือของเธอจะต้องถูกสัมผัสมากมายและตอนนี้แม้แต่ร่างกายที่เปลือยเปล่าของเธอก็จำเป็นต้องมองเห็นและสัมผัสสิ่งที่แย่ที่สุดคือเธอต้องเต็มใจถอดเสื้อผ้าด้วยตัวเอง ชายที่เกี่ยวข้องจริงๆแล้วเป็นคนแปลกหน้าที่เธอเคยพบเมื่อวันก่อน ประสบการณ์เลวร้ายเช่นนี้เกือบทำให้เธอหมดสติไปแล้ว เธอยกมือสวยขึ้นช้าๆและสั่นเทาและเอื้อมมือไปถึงเอวแต่เธอก็ไม่กล้าพอที่จะถอดสายสะพายออก เย่เซียวขมวดคิ้วตอนนี้เขาเบื่อหน่ายกับสิ่งนี้จริงๆ ข้าไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมผู้หญิงถึงลำบากขนาดนี้และทำไมเธอถึงใช้เวลานานมากในการถอดเสื้อผ้าทั้งหมดที่ข้ารู้มันใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีใช่ไหมแค่ทำมันให้เสร็จเรียบร้อยเจ้าสามารถเสียเวลาได้มากเท่าที่เจ้าต้องการแต่ข้าไม่สามารถจะเสียมันไปได้เลย เขาอดไม่ได้ที่จะพูดออกมาดังๆว่าเจ้าทำเหมือนที่ข้าทำไม่ได้เหรอแค่ปลดมันและเสร็จทันทีก็แค่ถอดเสื้อผ้าเจ้าทำทุกคืนก่อนนอนใช่ไหมมันยากสำหรับเจ้าจริงๆเหรอ เหวินเหรินชู่ชู่รู้สึกละอายใจและโกรธเธอตอบด้วยความโกรธว่าข้าเป็นผู้หญิง แน่นอนเจ้าเป็นผู้หญิงข้ารู้และเจ้าไม่จำเป็นต้องเน้นมัน ผู้ชายจะไม่มีวันทำตัวไร้สาระเหมือนเจ้าแต่ผู้หญิงไม่ถอดเสื้อผ้าเหรอเย่เซียวเหลตาและพูดอย่างเหยียดหยาม สิ่งเดียวที่เจ้าต้องทำเพื่อช่วยชีวิตเจ้าก็คือถอดเสื้อผ้าออกข้าไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้าถึงทำตัวงี่เง่าแบบนี้เจ้าสบายดีหรือเปล่าเสื้อผ้าของเจ้าซับซ้อนมากจนเจ้าไม่สามารถถอดออกเองได้ใช่ไหมถ้าเป็นเช่นนั้นเจ้าควรแจ้งให้ข้าทราบเพื่อที่ข้าจะได้ช่วยเจ้าได้ เจ้าต้องการที่จะช่วยข้าด้วยเรื่องนี้ เหวินเหรินชู่ชู่กัดฟันของเธออย่างดุเดือด เมื่อเผชิญหน้ากับคนโง่ที่ไม่โรแมนติกซึ่งไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับจิตใจของหญิงสาวเธอไม่รู้ว่าจะพูดอะไรจริงๆผู้ชายคนนี้ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับความเขินอายของหญิงสาวเลย เจ้าคิดว่ามันเกี่ยวกับว่าข้ารู้วิธีถอดเสื้อผ้าหรือไม่แต่มันเกี่ยวกับว่าข้าทำได้หรือไม่ทำไม่ได้มากกว่า ข้าจินตนาการไม่ออกจริงๆว่าเขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมแบบไหนช่างประหลาดจริงๆเหวินเหรินชู่ชู่รู้สึกสับสน ถ้าเธอรู้ว่าเย่เซียวกำลังใช้ชีวิตที่สองของเขาอยู่และเขาเคยมีบุคคลสำคัญเช่นนี้ในชาติที่แล้วเธอคงจะงงงันอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามเย่เซียวเคยเป็นพรหมจารีในชีวิตก่อนหน้านี้เพราะศิลปะการต่อสู้ที่เขาฝึกฝนมาเขาจะวิ่งหนีจากสาวๆให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาจะไม่พยายามเข้าใกล้ผู้หญิงคนไหนมันจะเป็นปัญหาร้ายแรงถ้าเขาเข้าไปพัวพันกับผู้หญิง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงลงเอยด้วยการเป็นผู้ชายที่รอบรู้และมีประสบการณ์ผู้ซึ่งไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องระหว่างชายและหญิง เจ้าหันหลังก่อนเหวินเหรินชู่ชู่หน้าแดง เจ้าลำบากมากเย่เซียวถอนหายใจแต่เขาก็ไม่ได้พูดมากแต่เขาก็เริ่มหันหลังกลับมา ได้ยินเสียงเสื้อผ้ากรอบๆดังมาจากข้างหลังเขาผ่านไปสักพักในที่สุดมันก็เงียบไป ผ่านไปครู่หนึ่งแต่เขาก็ยังคงไม่ได้ยินเสียงจากเธอแม้แต่เสียงเดียวเย่เซียวขมวดคิ้วและพูดอย่างไม่อดทนอีกครั้งเจ้าเสร็จแล้วเหรอจะทำได้หรือไม่ได้ เหวินเหรินชู่ชู่เกือบจะอยากจะเตะเขาให้ตายแต่เธอกลับพูดด้วยสั่นว่าเอาล่ะข้าเสร็จแล้ว ส่งมือของเจ้ามาให้ข้า ผู้หญิงลำบากมากเย่เซียวถอนหายใจเขายืนหันหลังเข้าหาเธอแล้วเอื้อมมือไปด้านหลังแล้วยื่นมือไปหาเธอ ทันทีที่เขาทำเช่นนั้นเขารู้สึกว่ามือของเขาถูกชี้นำโดยมือที่เล็กกว่ามือนั้นสั่นเทาจนแทบจะจับมือของเย่เซียวไม่ได้ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็รู้สึกได้ถึงความรู้สึกอบอุ่นที่ค่อยๆใกล้เข้ามาบางทีมือของเขากำลังเข้าใกล้วัตถุอุ่นๆชั่วขณะต่อมาเขารู้สึกว่ามือของเขาวางลงบนผิวหนังที่อบอุ่นเรียบเนียนและเหมือนหยก ความอบอุ่นที่เขาสัมผัสได้จากมือของเขาช่างมหัศจรรย์จริงๆในขณะนี้เย่เซียวรู้สึกว่าจิตวิญญาณของเขาสั่นไหวมันเป็นความรู้สึกที่วิเศษสุดจะพรรณนา เขารู้สึกถึงความปรารถนาบางอย่างที่เกิดขึ้นในตัวเขาเขาอยากจะจับมือของเขาไว้ที่นั่นตลอดไปและไม่เคยขยับเลยเขารู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขาเบาอย่างไม่น่าเชื่อและลอยอยู่บนอากาศ ชั่วขณะต่อมานอกเหนือจากความนุ่มนวลอันน่ามหัศจรรย์แล้วเขายังรู้สึกถึงกลิ่นของร่างของหญิงสาวที่เข้ามาในจมูกของเขาทันใดนั้นเขาก็รู้สึกหลงทางและมึนเมามันเหมือนกับว่าเขากำลังฝันอยู่ ข้างหลังเขาร่างกายที่เขาสัมผัสกำลังสั่นเหวินเหรินชู่ชู่พูดด้วยน้ำเสียงสั่นคลอนเจ้าทำไมเจ้าไม่เริ่ม เย่เซียวดูเหมือนจะตื่นขึ้นจากอาการมึนงงและรู้สึกประหลาดใจเขาพึมพำว่าเจ้ามารจิตใจเจ้ากล้าดียังไงมาเบี่ยงเบนความสนใจของข้าข้าจะใช้ศิลปะการต่อสู้ของข้าต่อสู้กับเจ้า เหวินเหรินชู่ชู่หวาดกลัวมากจนร่างกายของเธอสั่นเทามันเป็นความกลัวตามธรรมชาติของหญิงสาวพรหมจารีเมื่อเธอเปลือยเปล่าต่อหน้าผู้ชายไม่ใช่ว่าเธออ่อนแอ อย่างไรก็ตามเธอพบว่าเย่เซียวก็สั่นเทาเช่นกันเขาดูหวาดกลัวมากกว่าที่เธอทำเธอพบว่ามันตลกจริงๆเป็นเรื่องปกติที่ข้าในฐานะเด็กผู้หญิงจะรู้สึกกลัวเมื่อต้องเผชิญหน้ากับผู้ชายเจ้ากลัวอะไรแม้จะเป็นผู้ชายเจ้าคิดว่ามีอะไรที่ข้าสามารถทำได้กับเจ้าหรือไม่ข้าอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ข้าจะทำอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเธอได้ยินคำว่าเจ้ามันจิตใจเจ้ากล้าดียังไงมารบกวนข้าเธอก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาดังๆดูเหมือนว่าปรมาจารย์เฟิงคนนี้ไม่ได้กำลังเล่นเป็นคนโง่เขลาไม่รู้อะไรเลยจริงๆเธอพูดว่าเจ้าบ่นเรื่องอะไรหยุดเรื่องไร้สาระและเริ่มต้นได้อย่างรวดเร็ว ทันทีที่เธอพูดจบเธอก็รู้สึกถึงกระแสพลังอันแผดเผาที่เกิดจากฝ่ามือของอาจารย์เฟิงพลังซึ่งไม่อาจต้านทานได้และมหาศาลจู่ๆก็ไหลเข้าสู่ตันเถียนของเธอ กระแสอำนาจมหาศาลเช่นนี้เป็นสิ่งที่แม้แต่เหวินเหรินชู่ชู่ซึ่งเป็นศิษย์ที่ดีที่สุดของนิกายชั้นนำของอาณาจักรชิงหยุนและรู้จักศิลปะการต่อสู้เกือบทุกอย่างในโลกก็ไม่คุ้นเคยเลย พลังประหลาดที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนนี้เปรียบเสมือนเปลวไฟที่สามารถเผาวิญญาณได้ นี่คือฟ้าอัคคีสีม่วงใช่ไหม สิ่งเหนือธรรมชาตินี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนอย่างแท้จริง ช่างเป็นความรู้สึกสบายๆเธอคาดว่าจะรู้สึกเจ็บปวดจำนวนมหาศาลเทียบได้กับการถูกเผาในเปลวไฟที่แผดเผาแต่เธอไม่รู้สึกเจ็บปวดใดๆเลยแต่เธอกลับรู้สึกถึงความรู้สึกสบายอย่างยิ่งที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของเธอ มันเป็นความรู้สึกสบายใจที่มาจากส่วนลึกของจิตวิญญาณของเธอแม้ว่าเหวินเหรินชู่ชู่มักจะนิ่งและสงบแต่ความรู้สึกที่น่ายินดีอย่างยิ่งทำให้เธอไม่สามารถควบคุมตัวเองได้และเสียงครวญครางก็รั่วไหลออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ เย่เซียวได้ยินก็สั่นสะท้านเขาตะโกนด้วยความโกรธจิ้งจอกอย่าทำเสียงเย้ายวนแบบนั้นอีก เหวินเหรินชู่ชู่รู้สึกละอายใจมากที่ร่างกายของเธอร้อนจัดเพราะการครางที่เธอทำหลังจากสูญเสียการควบคุมเมื่อเธอได้ยินคำพูดที่เย้ายวนใจของเย่เซียวเธอก็รู้สึกว่าเป็นการดีที่จะทำเช่นนั้นจริงๆแล้วเธอทำสิ่งที่เธอไม่เคยฝันถึงเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่แฝงในว่านี่คือไฟท้องฟ้าสีม่วงเหรอโอ้มันน่าทึ่งมาก เย่เซียวรู้สึกตกใจกับเสียงที่นุ่มนวลมากในขณะที่เขาสั่นเทาเขาพูดด้วยความโกรธอย่าพูดแบบนั้น การเป็นพรหมจารีมาทั้งชีวิตช่างน่าสงสารจริงๆเมื่อไหร่ที่เขาเคยประสบกับสถานการณ์ที่นุ่มนวลและอ่อนหวานเช่นนี้นี่เป็นครั้งแรกสำหรับเขาในสองชีวิตของเขาทันใดนั้นเขาก็รู้สึกสำลักอารมณ์เขาตื่นตระหนกมือและเท้าของเขาตะเกียกตะกายเพื่อตามทันความคิดที่ยุ่งวุ่นวายของเขาแต่เขาก็สามารถควบคุมพลังปราณของเขาต่อไปได้ เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ